สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำก็ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนออกกำลังกายน้ำก็ทานโปรตีนโบต้าพีสองเม็ดนะคะ เพื่อเพิ่มพลังนะคะ เพิ่มโปรตีนไว้นะคะสำหรับที่ระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะ โปรตีนก็จะเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเราที่ถูกทำร้ายระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะ แล้วก็หลังออกกำลังกายค่ะ น้ำก็จะทานโปรตีนเพิ่มอีกสองเม็ดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายได้สูญเสียพลังงาน แล้วก็กำลังต้องการโปรตีนเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายมากๆเลยนะคะ ก็จะทานสองเม็ดหลังออกกำลังกายค่ะ สรุปแล้ววันหนึ่งน้ำทานโบต้าพีโปรตีนวันละสี่เม็ดค่ะ ก่อนออกกำลังกายสองเม็ดและหลังออกกำลังกายสองเม็ดค่ะ อืม โปรตีนโบต้าพีนะคะ ช่วยนะคะ เสริมโปรตีนเสริมช่วยนะคะ ซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรานะคะ ให้กระชับให้แน่นให้มัน firm กว่าเดิมนะคะ ซุ่มทานมานานแล้วค่ะ ซุ่มทานมาเมื่อก่อนตอนแรกกินสองเม็ด เมื่อปีที่แล้วเริ่มกินสองเม็ดนะคะ แล้วมันก็รู้สึกว่า ไม่มีไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็กินกินหยุดหยุดนะคะ กินแบบไม่ได้ไม่ได้แบบใส่ใจมาก แล้วหลังๆมารู้สึกว่าออกกำลังกายเหนื่อยมาก แต่แบบ burn หนักมาก แล้วแบบรูปร่างมันมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการสักทีนะคะ เอ๊ะน้ำก็ไปดูคลิปคนที่เขากินตัวนี้แล้วก็ออกกำลังกาย เออเขากินก่อนออกกำลังกายไว้เมื่อก่อนนี้ตื่นมากินจ้า แล้วก็นู่นไปออกกำลังกายเที่ยงบ่ายใช่ไหมคะ ตอนนี้รู้แล้วค่ะต้องกินก่อนแล้วออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายทันทีนะคะ เนี่ยตอนท้องเราว่างๆเนี่ยค่ะ โปรตีนเขาจะดูดซึมได้ดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับโปรตีนโบต้าพีสำหรับสาวๆที่หาตัวช่วยในการฟิตหุ่นนะคะ โปรตีนตัวนี้นะคะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ แต่เป็นการทานเพื่อไปช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรานะคะจะหลังจากที่เราออกกำลังกายไปแล้วนะคะ กล้ามเนื้อของเราก็จะฉีกขาดนะคะ บาดเจ็บเนาะ ฉะนั้นกินโปรตีนเข้าไปเพื่อให้กล้ามเนื้อเขาได้ซ่อมแซมได้เร็ว แล้วก็พอเขาซ่อมแซมแล้วนะคะ กล้ามเนื้อของเราก็จะแน่นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ อืมโอเคค่ะ มาบอกเทคนิคนะคะ การปั้นหุ่นที่ง่ายขึ้นนะคะ ด้วยการทานโปรตีนโบต้าพีนะคะ วันละสี่เม็ดของน้ำนะคะ หุ่นเราก็จะได้อย่างที่ใจเราอยากได้ไวขึ้นนะคะ บางทีถ้ามันเหนื่อยมากๆ มันต้องหาตัวช่วยเนาะ แต่ตัวช่วยก็คือไม่ทำร้ายร่างกายนะคะ มันก็เป็นโปรตีนจากถั่วนะคะ ตรงนี้เนาะ น้ำเป็นคนที่แพ้ถั่วนะ แต่ไม่ได้แพ้ถั่วทุกชนิด แพ้แค่ถั่วลิสง กินเข้าไปจะเป็นตุ่มขึ้นเหมือนคล้ายๆตุ่มลมพิษนะคะ แต่หลังจากที่ออกกำลังกายมาเนี่ย อาการแพ้ถั่วมันน้อยลงขึ้นทุกวันทุกวันนะ เราก็พยายามที่จะทดลองกินมันตลอดเวลา ทดลองกินมันนะคะ เพราะเราก็ชอบกินถั่วนะคะ โอเค เพราะในถั่วนะคะมันมีไขมันดีนั่นเองนะคะ เราก็เลยชอบที่จะกินแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมันดีเนาะ อืม แต่เวลาเรากินแล้วเราจะเป็นตุ่มขึ้นนะคะ ก็น้อยลงค่ะ เป็นอยู่ก็ทุกวันนี้มันก็จะแอบขึ้นมาติดนึงค่ะ แล้วก็เราก็เกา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 มันนะคะ มันก็จะปึ๊บหายไปเลยเนาะ เออ เดี๋ยวเรากดถ่ายอย่างวันเนี้ย เออกดแล้วกดแล้ว โอเคค่ะ ทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ โปรตีนโบต้าพีพิชิตหุ่นนะคะ พิชิตหุ่น firm หุ่นสวยนะคะ พิชิตหน้าท้องเนียนราบนะคะ อยากที่จะประสบความสำเร็จในการลดหุ่นไวๆนะคะ แนะนำโปรตีนโบต้าพีค่ะ <laughs> เห็นแดดเนาะ โอเค โชว์กล้ามเนื้อนิดนึงนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ อยากเอวบางร่างน้อยแบบนี้ไหมคะ ทานโปรตีนโบต้าพีค่ะ บ๊ายบายค่ะ